ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Kanimiso เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัวละคร limit เช่นกันที่เดี๋ยวจะเข้ามาในวันที่ 18 มิถุนายนนี้แต่ก็เซตนี้จะเป็นตัวละคร limit ที่เป็นการ rerun มาเท่านั้นนะครับผมก็ตัวละครนี้คือคารินบันนี่นะครับผมตัวละครนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ เรียกได้ว่ามีการใช้งานเรื่อยๆเพียงแต่ว่างานที่น้องแกจะได้ใช้มันไม่ได้มาบ่อยขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยว เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วตอนนี้ตัวละครตัวนี้เป็นยังไง การปั้นต้องปั้นยังไงบ้าง แล้วก็รวมถึงในส่วนของ showcase นะครับว่า showcase ของทางตัวละครนี้การใช้งาน skill เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงทางคารินบันนี่นะครับว่าตัวละครนี้เป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็แนวทางการจะปั้นตัวละครนี้ขึ้นไปเป็นยังไง นะครับผม อย่างแรกเลยคือคาริบันนี่นะครับจะเป็นตัวละคร striker ที่เป็นตัวละคร limit ด้วยนะ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัวละคร striker ในฐานะของ dealer ที่ยืนอยู่ที่ด้านหลังใช้อาวุธเป็น SR นะครับ การโจมตีจะเป็นประเภทสีฟ้าแล้วก็เกราะเป็นสีเหลือง พื้นที่ถนัดนะครับจะเป็นพื้นที่ในอาคารนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้อาจจะเป็นในส่วนของหมวก hairpin แล้วก็ตัวนาฬิกา ต่อมาพูดถึงเรื่อง skill กันดีกว่า skill EX ของทางคารินนะครับจะอยู่ที่ค่า cost 7โดยที่จะโจมตีใส่ศัตรูเป็นพื้นที่รูปทรงใบพัดเดี๋ยวผมไป showcase ให้ดูจะได้เห็นภาพกันนะว่า รูปแบบของ skill ของทางคารินมันทรงเป็นประมาณไหนนะครับ ซึ่งการโจมตีอันนี้จะมีส่วนที่ไม่สนในส่วนของเกราะของศัตรูด้วยนะครับ 48% อันนี้ที่เลเวล5นะครับ ต่อมาจะเป็น Basic Skill ก็จะมีการ proc ทุกๆ 25 วินาทีนะครับ โดยจะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูเป็นพื้นที่วงกลมนะครับ ซึ่งการโจมตีตรงนี้ก็จะมีส่วนที่ไม่สนใจในส่วนของการป้องกันของศัตรูด้วยเช่นกันนะครับผม Enhance Skill จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะฮะ แล้วก็สุดท้าย Sub Skill นะครับ Sub Skill จะเป็นการเพิ่มค่า Critical ให้กับตัวเองเมื่อมีการใช้งานทาง EX Skill นะครับก็จะเห็นว่าทาง skill ของทางคาริบานี่เนี่ยจะเป็น skill ที่เน้นในเรื่องของการโจมตีเป็นหลักทั้งหมดเลยนะครับเราก็จะมีในส่วนของการที่ไม่สนใจในส่วนของเกราะทั้ง2 skill ที่เป็น skill ของการโจมตีด้วยนะครับนี่ก็คือเป็นจุดเด่นหลักๆเลยของทางคาริบานี่นะครับผมต่อมาเรื่องงานของทางคาริบานี่นะครับอันนี้คือที่ผมได้เจอมานะก็คือ 1 การใช้งานในการตีบอสเปโรซิล่าพื้นที่ในอาคารนี่คืองานหลักๆที่อยู่มาอย่างยาวนานของทางคารินบันนี่นะครับผม ซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังปั้นถ้าเกิดใครปั้นเอาไว้แล้วนะครับก็ยังสามารถนำมาใช้งานได้อยู่นะอย่างเช่นในการ ที่เดี๋ยวจะเจอกับทางเปโรซิล่าในช่วงเดือนตุลานะครับคารินบันนี่ถ้าใครปั้นเอาไว้จนสุดนะครับสามารถใช้งานได้ดีมากๆถึงแม้ว่าเดี๋ยวในช่วงเวลาตรงนั้นจะมีอีกหนึ่งคู่ที่สามารถทดแทนสำหรับคนที่ไม่มีคารินบันนี่ อะไรแบบนี้ก็ใช้ได้อยู่เช่นเดิมนะครับผม ต่อมาเรื่องของการปั้นดาวนะครับ การปั้นดาวตรงนี้ก็ ด้วยความที่เป็นตัว nuker หนักๆขนาดนี้แล้วก็ค่า cost ก็หนักด้วยนะครับ ก็นั่นแหละครับ5ดาวปืน3คือคำตอบสุดท้ายจริงๆสำหรับตัวละครตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมพูดถึงคืองานอีกงานหนึ่งที่ผมเคยเจอมาก็คือ เป็นการใช้งานใน arena นะครับ arena สนามปัจจุบันนี้แหละก็คือมันเป็นตัวละครหนึ่งที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องระวังในส่วนของเรื่องค่า cost สักนิดหนึ่งถ้าเกิดจะไปใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อมาเรื่องของการปั้นของนะครับก็เหมือนกับ dealer ทั่วไปเลย ชิ้นที่1กับชิ้นที่3เป็นหลักแล้วตามด้วยชิ้นที่2ในกรณีที่ คิดว่ายืนไม่ไหวอะไรอย่างนี้ก็ไปเสริมในส่วนชิ้นที่2เพิ่มเติมให้น้องแกยืนไหวนะครับผม ต่อมาเรื่องของ skill นะครับ skill อันนี้ส่วนตัวเลยนะส่วนตัวผมจะ มองว่า EX skill สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ต่อมาเป็น enhance กับ sub skill นะครับส่วน basic skill อันนี้ก็มันจะช่วยเติม damage ได้ก็จริงแต่ส่วนตัวมองว่ามันอาจจะไม่ได้เติม damage ได้เยอะมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้สำหรับคนที่ จะใช้งานน้องแกแล้วปั้นสุดยังไงก็ควรจะต้องไปจนสุดอยู่แล้วแต่สมมุติว่ามีทรัพยากรจำกัดนะครับผมจะมองว่าให้เรียงลำดับไปที่ EX ก่อน Enhance กับ Sub ตามมาแล้ว Basic ไปสุดท้ายแล้วกันในกรณีที่ทรัพยากรจำกัดประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู showcase ของทางคารินกันดีกว่าว่ารูปแบบของ skill เป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นการ showcase ของทางคารินนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้เห็นในเรื่องของการใช้ skill ของทางคารินแล้วกันเป็นหลักๆนะครับผม แล้วก็ จะพูดถึงการใช้งานคู่กันกับตัวละครอะไรบ้าง เพราะว่าคาริน ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ จะมีค่า cost ที่ค่อนข้างจะแพงมากๆนะครับ ฉะนั้นมันจำเป็นจะต้องมีตัวละครบางตัวที่ควรจะต้องมาเล่นคู่กันด้วยนะครับผม
火力支援
ก็เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ
少し不慣れ。
ให้ดูค่า cost ตอนแรกก่อนเนี่ยเห็นไหมค่า cost ตอนแรกอยู่ที่7นะครับ อันนี้คือค่า cost ต้นๆเลยนะเนี่ยก็คือแบบ ค่อนข้างแพงมากๆนะครับสำหรับการใช้งานทีนึงนะครับผม อันนี้คือรูปแบบการใช้งานของทาง skill คารินนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็คือจะเป็นทรงใบพัดแบบที่ ได้อธิบายไปนะครับเนี่ยก็จะใบพัดกว้างประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมยิงไปก่อนนะทีนึง
今のところは、いや、見つけた。集中力は相当
เนี่ยครับแล้วก็จะเป็นการโจมตีแบบ วงกว้างแบบนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันมีที่ให้มัน showcase ได้ดีกว่านี้ผมคงเอาไปลงแล้วแหละแต่ว่าอันนี้ผมก็เอาอะไรที่มันแบบว่าโชว์ได้ง่ายแล้วกัน คือจริงๆถ้าสังเกตการโจมตีครับมันจะไม่เหมาะกับเป็นพวกการโจมตีเวลาที่เราต้องไปเจอกับพวก บอสอย่างเปโรซิล่าอะไรเงี้ยที่แบบว่ามันมีเป้าหลายๆเป้าหมายให้เราตีประมาณนั้นนะครับผม
次の
อ่ะเนี่ยครับ คือด้วยความที่ค่า cost ของทางคาริบันนี่ค่อนข้างจะแพงนะครับ ฉะนั้นเวลาที่เล่นเนี่ยควรจะต้องมีตัวละครที่ลด cost ให้กับน้องแกด้วย เช่นอุย หรือฟูกะปีใหม่ แต่ส่วนตัวจะมองว่าอุยจะเหมาะสมกับทางคารินมากกว่านะครับ ถ้าเกิดถามถึงเรื่องของ priority ในการเลือกตัวละครที่จะมาลด cost ให้นะแต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่มานะสำหรับทางอุยนะครับ เดี๋ยวผม run skill ให้ดูอีกทีนึงนะเนี่ยมันก็จะยิงไปอย่างนี้ จะยิงเป็นวงกว้างนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น ทาง skill ของ Basic Skill ตะกี้ที่มีการ proc ขึ้นมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับ การใช้งานทางคาริบันนี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปในส่วนของตัวละครคาริบันนี่ให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็คาริบันนี่นะครับจะเหมือนกับทางเนรุบันนี่เลยก็คือเป็นตัวละคร limit นะครับเงื่อนไขเดียวกันก็คือ ถ้าจะเปิดก็ต้องเปิดในช่วงที่ตู้ตัวละครนั้นๆเข้ามาเท่านั้น จะเปิดในช่วงอื่นแล้วมันจะไม่มีการหลุด rate ออกมาเลยนะครับผมซึ่งบทบาทหลักๆที่ทางเกมให้กับทางคาริบันนี่มาก็คือจะเป็นตัวละคร damage กระสุนฟ้าที่เป็นตัวละครตีหมู่นะครับ พื้นที่ในอาคารนะครับ นี่คืองานหลักของทางคาริบันนี่เลย เรื่องของ skill นะครับ ส่วนตัวอันนี้ย้ำเลยนะว่าส่วนตัวเลยนะกับส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ผมมองว่า EX Enhance และ Sub เป็น 3 skill ที่ควรจะต้องอัพนำไปเลยนะครับ และส่วนของ Basic อันนี้อาจจะอัพตามมาทีหลังก็ได้ ในกรณีที่ทรัพยากรของคุณมันไม่เพียงพอนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้นะ ก็อัพให้มันเต็มทั้งหมดเลย ด้วยความที่ตัวละครนี้เป็นตัวละครแบบ damage หนักๆ damage จ๋าๆอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ควรจะต้องยัดทุก skill ให้มันเต็มไป เรื่องของอุปกรณ์นะครับ ก็ 1 กับ 3 แล้วก็ตามด้วย 2 เช่นเดียวกันกับพวกตัวละครดีลเลอร์ตัวอื่นนะครับผม แนวทางการปั้นดาวของตัวละครนี้นะครับ ส่วนตัวมองว่าควรจะต้องปั้นขึ้นไป 5 ดาวปืน 2 จริงๆ ควรจะต้องปืน 3 เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าตัวละครนี้ มันเป็นตัวละคร dealer นะครับ แล้วก็มันจะค่อนข้างโดดเด่นมากๆในพื้นที่ในอาคารนะครับ ซึ่งอ่ะก็นี่แหละ มันก็จะเข้าสู่งานหลักของทางคาริบันนี่ก็คือเป็นการตีทางบอส เปโรโรซิล่าพื้นที่ในอาคารนะครับอ่ะก็เดี๋ยวจะ มีการมาให้เราตีอีกหนึ่งรอบในช่วงเดือนตุลาอ่ะ ซึ่งการตีในรอบนี้นะครับคาริบันนี่ยังสามารถโชว์ผลงานได้อย่างดี อยู่เช่นเดิมเพียงแต่ว่าอ่ะอันนี้ผมพูดเลยนะว่าณเวลานี้นะครับมันก็จะมีตัวแทนสำหรับคนที่ไม่มีคาริบันนี่นะครับมันจะมีตัวเลือกให้ใช้งานได้อยู่อย่างเช่นทางอีโรฮะที่ใช้งานคู่กันกับอิบุกินะครับอ่ะคู่นี้ ถ้าใครไม่มีทางคาริบันนี่สามารถใช้แทนกันได้ หรือในระดับ Torment นะครับ ก็มีการใช้งานอีกหนึ่งตัวละครอย่างทางโคฮารุชุดว่ายน้ำ ที่ไปทดแทนในส่วนของบอสเปโรซิล่าพื้นที่ในอาคารแทนทางคาริบันนี่และมีการใช้งานกันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับสำหรับทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับผมอ่ะก็ ถ้าถามตอนนี้ผมมองว่าคาริบันนี่เป็นอีกหนึ่งตัวละคร limit แล้วกันที่สามารถใช้งานได้อยู่แต่ถ้าเกิดสมมติว่า ใครไม่ได้ปั้นเอาไว้อะผมมองว่าอาจจะไม่ต้องปั้นแล้วก็ได้ณเวลานี้นะครับเพราะว่าก็นี่แหละเหมือนที่ผมบอกไปตอนนี้มันมีตัวละครที่สามารถทดแทนกันได้ค่อนข้างเยอะพอสมควร ต่อมากับคำถามแล้วสรุปแล้วตัวละครนี้น่าเปิดไหมส่วนตัว มองว่าน่าเปิดสำหรับคนเก็บ limit เช่นกันนะครับผมก็ในส่วนตรงนี้นะครับก็คล้ายๆกันกับทางเนรุบันนี่เลยนะครับก็คือมันจะเป็นตัวละครที่มีงานหลักๆอยู่แล้วนะครับแต่ในเคสของทางคาริบันนี่เนี่ยงานหลักอ่ะมันจำเป็นจะต้องปั้นขึ้นไปให้เยอะมากๆเลยด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณยังไม่ได้คุณอาจจะเพิ่งเปิดมาได้อะไรแบบนี้หรือว่าคุณยังไม่เคยปั้นมานะครับ ก็ส่วนตัวมองว่าอาจจะไปปั้นตัวละครอื่นไปใช้งานแทนก็ได้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปมันก็จะมีการใช้งานอย่างทางอิรุฮะคู่กันกับอิบุกิหรือว่าทางโครุชเวน้ำที่สามารถทดแทนในส่วนของงานหลักของทางคาริบานี่ได้ในกรณีที่คุณไม่ได้ปั้นหรือคุณไม่มีนะครับผม ก็สรุปแล้วก็คือตัวนี้มันเหมาะกับ คนที่คิดจะเก็บในส่วนของตัวละคร limit ละกันนะครับสำหรับคนที่คิดจะเปิดนะแต่ถ้าเกิดสำหรับผู้เล่นโดยทั่วไปผมมองว่าอาจจะข้ามไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีเพชรไม่พอก็เช่นกันกับทางเนรุบันนี่เลยเดี๋ยวไปรอให้เขา rerun มาหนึ่งรอบแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงเวลาแถวนี้มันค่อนข้างจะมีตู้ สำคัญสำคัญค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ โอเคก็จบการรีวิวทางเนรุทางคารินบันนี่เท่านี้นะครับก็ถ้าใครถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมไว้ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ